สวัสดีค่ะ
เขาได้อยู่เขาได้อยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดา แฟมิลี่นะคะ
อ่า
ตอนนี้
แล้ว
เราก็อยู่ที่โดมนะคะรอทางเจ้าภาพ
ก็ เจยนั่นที่มือไปก่อน
อืม
นะคะ
พอตอนจบว่า
อืม
ดู
นี่เสือ
เนี่ยรอทางเจ้าภาพ
อืม
แค่นี้ก็ได้ค่าแรงแล้ว
อืม
เอาเปรียบ
ธรรมดา
สวัสดีค่ะ
เราไหม
มามามากินแตงโมกันนะคะ
โอ้โห
อ้าวเขาคนดังนะ
เฮ้ยมีน้อยฉลาด
เอาเปรียบสวนะจ๊ะ
เขาเรียกคน เขาเรียกคนฉลาด
อืม
อืมเนาะพี่น้อยเนาะ
อย่ามองนะ เอาเปรียบสวรู้ไหมตังค์
อร่อย หวาน
ไม่
นะมาแบ่งกัน
เย็น
ที่เขาทำแบบนั้นน่ะเขากลัวแย่งงานสว
อืม
ถ้าเขามืออาชีพกว่านั้นน่ะเราเราตกงาน
อิ๊ว
เอาไหมอ่า
ฮะ
ฟังเสียง
ถามยายฮันนี่ก่อนจะเอาไหม
ฮะ
แยนนี่ตกงานนะของนี้
โอ้โห
อืม ตอนนี้
แล้วมีน้อยกินไหมลูกแตงโมนี่
ไม่สนใจละ
กินแตงโมไหมลูก
หืม
อืม
ไม่สนใจใครเลยบอก
อืมไม่สนนะฟังอย่างเดียว
เอ็น อ่ะเดี๋ยวนะเสือ
เอาเอาเขาขยับหนีเขาขยับหนี
ตันไว้ตันไว้
เอาเอา
หลุดแล้วบัน
เอา
มิน
เนาะ เนาะ
ลงแล้ว
อันนี้เข้าเฟรมทำไมเนี่ย
อุ้ยเขาอยาก
พา เอฟ ซี ชมสวนดอกไม้ต้นไม้นะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เนาะสวยมากเลย อันนี้ไม้ประดับนะคะ ดูใบของมันนะคะ สีสันสวยงามมากเลยนะคะ ไม่มีดอกเนาะ มาดู ดอกกุหลาบนะคะ ทำไมสีแจ่มแจ่มนะคะ สีสวยมากนะคะ ต้นสนนี้ก็โตวันโตคืนนะคะ อันนี้ก็กำลังตูมอยู่นะคะเนาะ อุ้ยขนาดดอก ขนาดดอกเอ่อเฟื่องฟ้านะคะ ยังสีแจ่มมากเลยนะคะ อุ้ยต้นมะขามนี้เดี๋ยว อ่าเขาเดี๋ยวว่าจะอยากจะรู้ว่ามะขามหวานมะขามเปรี้ยวต้องเคี้ยวดูใบอ่อนนะคะ ถ้าเปรี้ยวก็แสดงว่ามะขามเปรี้ยว แต่ถ้าฝาดฝาดจะเป็นมะขามหวานนะคะ อืมขามหวานนะคะ สีนี้ นี่อันนี้ก็เป็นสีนี้นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะเนี่ย สีเหลืองๆเนาะ พา เอฟ ซี เดินชมสวนนะคะ มา รอทางเจ้าภาพนะคะ รอทางเจ้าภาพก็เลยพา เอฟ ซี ชมสวนดอกไม้ไปก่อนนะคะ โอ้ดอกกุหลาบสีชมพูนะคะ อืมดอกกุหลาบสีชมพูนี้ก็สวยสวย ดอกเฟื่องฟ้าก็ต้นออกดอกก็ออกดอกนะคะ ต้นที่ไม่ออกก็ไม่ออกนะคะ นี่ต้นนี้ก็ยังไม่ออก ต้นนี้ก็ออกนิดเดียว ทั้งๆที่ดูแลเท่ากันนะคะ ทั้งๆที่ดูแลเท่ากันรดน้ำทุกวันนะคะ วันนี้ก็ออกอยู่มะหลอมมะแหลมนะคะ ออกปะหล่อมปะแหลมเนาะ ต้นที่ออกดอกก็ออกออก พามาดูดอกบัวนะคะ เอ้าเงาบัง
คนทำสวนเหมือนกันด้วยเออ
เหรอคะโอ้นี่นะคะเอฟซี
แอบดูตลอดแต่ว่าไม่ได้ทักใครมาก
เอฟซีมาจากไหนนะคะ
ซิมซิมมาเหรอคะ
ไม่ไม่ เอฟ ซี มาจากไหน
ถ้าจริงๆแล้วติดตามมาตั้งแต่สมัยอยู่ปัตตานีติดตามคุณพ่อเขาไปแต่ตอนนี้คุณพ่อเขาเกษียณอายุแล้วเขาเลยมาดูแลลูกๆที่กรุงเทพสวัสดีครับป้าอาชี
อ๋อ ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณคุณย่าอาชีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ได้เห็นตัวจริงกันแล้ว
จ้า
ได้เห็นตัวจริงกัน
ตอนเนี้ย
ค่ะ
แล้ว เป็นไงคะ เหมือนในใน YouTube ไหมคะ
เหมือนในฝันที่ว่าจะได้จะมาพบได้คุย
อ๋อ
อย่างน้อยสิ่งที่เราได้เห็นผ่านกล้องกันเนาะ
ค่ะ ก็ได้มาเจอกันจริง
และ และเป็น พูดไงอะเหมือน เอฟ ซี นิรนามไม่ออกเสียงออกตัว
ๆ อ๋อ
มีอยู่ครั้งเดียวที่ติดต่อไลน์มาหาคุณแอน
อ๋อ
เรื่องว่าเก้าวัดเขาทำยังไงบ้าง
มานอนตรงนี้ลูก
อ๋
แค่นั้นแหละ
นอนในเสือนี้นะมิ
อ
แล้วตั้งแต่นั้นมาก็ติดตามทั่ว
นอนในเสือนี้ลูก
ค่ะ
ทั่วไป
ค่ะ
ดีใจค่ะที่ยังอยู่อย่างน้อยเราได้ได้พบกันถึงแม้ว่าเราเริ่มต้น
ค่ะ
ลูกไม่เป็นไร
เจอกันที่กกอก
ปีกนิดเดียว
นะ
ค่ะ
แม้ทั้งคุณย่าเราก็เจอกันที่กกอกเท่านั้น
ก็ยังเหนียวแน่นอยู่เหมือนเดิมเนาะ
เรามาถึงกัน นาวะนาวะอะไรนาวะตรงนี้คือ
ตัวนี้คือวังปู่ปริจิตรคือ
ไม่
ชื่อจริง
วานอนวิวาท
โคกหนองนาจำปาดง
ๆจะป่าดงอยู่
จำวัดจำปาดง
ค่ะ
อำเภอวานอนวิวาท
แล้วไม่รู้นะ มันจะคล้ายคลึงกันไหมบ้านเลขที่ของเราก็ลงท้ายด้วยสองสองเก้าเลขถนนก็สองสองสองแล้วก็ลงด้วยข้าว
อื
มันก็เหมือนก็มาบรรจบกัน
ม
มันจบกันแล้วเหมือนเหมือนอยู่ที่กกอกก็จะมีแก๊งต้นจำปา
เพียงแต่เลขสอง จ้ะ
แล้วก็ได้มาอยู่บ้านจำปา
ก็ก็ยังงงนะมันเหมือนมันพ้องกันนะการแอบ
ยังงง ค่ะ
แก๊งจำปาก็มาอยู่นี่ก็
ดูตั้งแต่บ้านเก่า
อ่าใช่
ยิ่งมาอยู่จำปาดงเลยเนาะ
บ้านเก่าที่เป็นขนำนะ
จ้าใช่มันมันเหมือน
สวัสดีค่ะ
นี่ลูกสาวต้นเรื่องต้น
ลูกสาวว่า
อ๋อ
เรื่องที่อยาก
อ๋อ
ให้มาอ้าว
ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
นี่ อ่าคุยคุยสักเล็กน้อยว่ามาจากไหน
ขออนุญาตถ่ายนะคะได้ไหม
ถ่ายไปแล้ว
อ๋อ ถ่ายแม่คนเดียว
อ๋อ ไปแล้วนะคะ
ค่ะ โชคดีค่ะเดินทาง
จ้าจ้าเดินทาง
ปลอดภัย
ปลอดภัยค่
ปลอดภัยนะคะ
มีความสุขร่ำรวย
ะ
เดินทาง
กันทุก
จ้า
ปลอดภัยค่ะ
คนนะคะ โชคดีปีใหม่ด้วย
จ้า
ค่ะโชคดีปีใหม่เช่นกัน
จ้าจ้า
แล้วเดี๋ยวปีหน้าเป็นมังกรทองนะ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดทาครีมอะไรก็ยัง
ทีมก็ไม่อยู่
มากินมะพร้าวกันนะคะ
เออ อืม ยังอ่านคอมเมนต์
นี่
แบบเมียนกีเซียนบ่ตา
มะพร้าวน่ากินมากเลยนะ
ผมใส่โอปอยังมันบานอ่านยังแบบอ๋ออ๋อค่ะขอบคุณค่ะปะหน่อย
มะพร้าวอ่อนๆ
อืม
กินไหมป้าจ๋า
อืม เอาละแม่
มะพร้าว
เขารวมมาส่งคะแนนแล้วเนาะ
อืม เบิดลายปันไดเนาะ
หวานหวาน
คือว่ามันเว้า
หวานแล้วมันอ่อน
สี่สี่พันห้า
ตัดดอกไม้ที่มันแห้งออกนะคะ ดอกเก่าเนาะ ดอกใหม่จะได้บานนะคะ
มันละมันละลืมตะกดได้แล้วก็
มันก็เหี่ยว ตัดดอกแห้งออกก่อนนะ หวานลงดินไม่รู้มันจะขึ้นหรือเปล่า นี่ดอกมันจะได้บานขึ้นมาใหม่ โอ้ดอกมันจะบานขึ้นมาใหม่อยู่นะนี่ เออ เราจะไปปลูก ปลูกต้นอะไรนะ ช่อดอกมันขึ้นมาอยู่ มันเหี่ยวตอนที่เราเคลื่อนย้ายนั่นแหละ ตอนที่ย้ายลงมา อุ้ย ต้นไม้ที่แม่ดาปลูกงามแล้วด้วยนี่ ที่ เอฟ ซี ส่งมาแล้วแม่ดาปลูกงามแล้วด้วยนี่
วัดไม่ได้แล้วไม่ยาเนาะ ตัวนี้มันแน่นกว่า
เสียดายดอกตูมที่มันแห้งเนาะ แห้งแดด
นิ่งนิ่ง พยายามไหนที่มันงอแงเราก็ต้องเอาให้มันดูโทรศัพท์ อืม
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ